สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่อง การทำคีโมน่ากลัวหรือเปล่า หลายคนพอรู้ว่าเป็นมะเร็งแล้วต้องทำคีโม แล้วทุกคนก็จะกลัวไปหมดเลยว่าทำคีโมฉันต้องไม่มีแรงแน่เลย ผมฉันต้องร่วง ทานข้าวไม่ได้ เป็นผู้ป่วยติดเตียง หยุดความคิดนั้นเลยค่ะทุกคน หยุดคิดก่อนนะคะ อย่าไปฟังที่ปรึกษาหรือว่าไปดูข้อมูลในส่วนของคนที่เขารักษาแล้วเรามองแล้วมันน่ากลัว เราอย่าเพิ่งไปเสพข่าวแบบนั้นก่อนนะคะ ตั้งสติก่อนนะคะทุกคน คีโมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ เดี๋ยวนี้โรคมะเร็งนะคะก็จะมีตัวยาที่มันดีขึ้นกว่าเดิมเยอะนะคะ ซึ่งพี่ Yongse คิดว่าคุณหมอเนี่ยเขาคงจะคิดค้นตัวยาเพื่อให้มันมีประสิทธิภาพที่ดีมากขึ้นนะคะ อย่างพี่ Yongse นะคะเป็นมะเร็งปากมดลูกลามต่อมน้ำเหลือง ให้คีโมไปตั้งหมด 5 ครั้งนะคะ ก็ไม่มีอาการอะไรนะคะ ไม่อาเจียน ไม่ท้องเสียไม่ท้องผูก ผมไม่ร่วง อาการอ่อนเพลียอาจจะมีบ้างนิดหน่อยนะคะ เป็นไปไม่ได้ที่เราแบบทำการรักษาแล้วจะไม่มีอาการอ่อนเพลียนะคะ แต่ว่าก็เดินไปรักษาที่โรงพยาบาลได้ปกตินะคะ ทุกวันไปให้คีโม คีโมนี่สัปดาห์ละครั้ง ถ้าพี่ Yongse จำไม่ผิดนะ ไปทำสัปดาห์ละครั้งนะคะ ก็ไม่มีอาการแพ้อะไรนะคะ อยากให้ทุกคนมีสตินิดนึง อย่าไปเสพข่าวที่ว่าเป็นมะเร็งแล้วผมร่วงโน่นนี่นั่นนะคะ หยุดความคิดก่อนนะคะ สู้ก่อนค่ะทุกคน มีสติและมีกำลังใจให้กับตัวเองนะคะ อยากจะบอกทุกคนให้ทราบว่าคีโมไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะคะ หลายคนกลัวเรื่องผมร่วงใช่ไหมแอบคิดอยู่ใช่ไหมล่ะ ผมร่วง แล้วก็นอนตัวผอมโซอยู่ที่เตียง กินข้าวไม่ได้ เป็นผู้ป่วยติดเตียง หยุดความคิดค่ะ อย่างที่ Yongse บอกเมื่อกี้ หยุดความคิดของคุณไว้เลยนะคะ ให้ไปทำการรักษากับคุณหมอนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้คุณหมอก็เชี่ยวชาญ แล้วก็มียาที่รักษาได้ดีแล้วนะคะ ทุกคน หลายคนที่เสียชีวิตจากการเป็นโรคมะเร็งหรือว่าโรคร้ายเนี่ย ส่วนมากก็คือหลีกเลี่ยงการรักษาทางการแพทย์นะคะ อยากให้ทุกคนสู้ๆและมีสตินะคะ ทุกคน ขอให้ทุกคนหายกับโรคมะเร็งนะคะ คนไหนที่ไม่เป็นก็ให้ดูแลตัวเองนะคะ ไม่ต้องเครียดค่ะทุกคน แค่นี้ค่ะ